สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆนะคะ การทำแยมนั่นเองค่ะ เป็นสูตรแยมคีโตนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ไว้ทากับขนมปังโฮลวีตนะคะ หรือไว้ทานกับอย่างอื่นก็ได้นะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
นะคะมาจากห้างนานแล้วแหละนะคะกีวีนะคะเราก็จะมาปอกกีวีกันก่อนนะคะโดยที่เราจะใช้กีวีนี้อยู่ประมาณนะคะ ปอกในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวใช้ช้อนคว้านเอานะคะโดยที่เราจะใช้กีวีอยู่ที่ประมาณ300กรัมก็จะใช้กีวีนะคะอยู่ที่300กรัมนะคะโดยที่เรานะคะจะปอกกันนะคะแล้วก็หั่นนะคะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เอามา ทำกันนะคะวิธีการปอกกีวีง่ายไหมคะทำสวยด้วยนะคะแบบวิธีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะหั่นกีวีกันนะคะแล้วก็ชั่งให้ได้300กรัมค่ะที่การหั่นก็ปกตินี่แหละค่ะเราก็หั่นนะคะกีวีนะแบบนี้ นะคะเพราะกีวีเนี่ยมันจะนิ่มอยู่แล้วเนาะ ก็ในลักษณะนี้นะคะหั่นให้ได้300กรัมก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะหลังจากเราเตรียมกีวีเรียบร้อยนะคะเราก็ใส่กีวีไปเลยค่ะ นะคะ เสร็จนะคะตามด้วยนะคะตัวสารแทนความหวานนะคะโรยทั่วเลยค่ะ สุดท้ายเลยคือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่เตรียมไว้นะคะสัดส่วนจะขึ้นให้แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะทีนี้เราตั้งไฟนะคะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะโดยที่เราจะใช้พายนะคะในการกดทับนิดนึงเนาะ นะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไว้นะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะใช้ที่กดมันฝรั่งอย่างนี้นะคะกดลงไปค่ะ กดนะคะ ให้มัน ถ้าสมมุติว่ามันเรียบร้อยโดยที่ว่าไม่ต้องใช้ที่กดมันฝรั่งก็ได้นะคะเพราะว่านะเราต้องการแยมที่เป็นเนื้อเนียนนะคะซึ่งอาจจะใช้วิธีปั่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้คืออยากให้มันเนื้อเนียนแล้วดัน ขี้เกียจเอาเข้าไปปั่นแล้วนะก็เลยใช้ที่กดมันฝรั่งนะคะซอยเล็กๆก็ได้นะคะ ซอยเล็กๆก็ช่วยได้แต่นี่คือ เอาอย่างนี้แหละ ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่เจลาตินนะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะ โรยทั่วๆเลยนะคะ เสร็จนะคะก็ เอาพายนะคะคนอีก นะคะรอให้เย็นแล้วก็เซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ในขวดแยมกันนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะก็เนื้อจะประมาณนี้เนาะ ค่ะก็เป็นแยมในลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแพ็คลง ในส่วนของ ขวดแยมนะคะที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำพาสเจอไรส์เรียบร้อยนะคะเราใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเราแพ็คกันค่ะ
เป็นไงมั่งคะสำหรับแยมกีวีนะคะสำหรับคนทานคีโตทุกคนทำไม่ยากและส่วนประกอบไม่เยอะนะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง raksukkapaap ด้วยค่ะ